ถึงเวลาจะเปลี่ยนยางรถแล้วไอเราไปนั่งรถคันที่เขามีวัดลมยางนะวัดลมยางบอกในรถแล้วเราก็อยากได้นะไหนๆเราจะติดทั้งทีนะ หาที่มันดีๆมาติดเลยดีกว่ามั้ง Steel Mate ครับ Steel Mate Solar Power TPMS ผมอธิบายนิดนึง TPMS คืออุปกรณ์แบบเนี้ย ไออุปกรณ์วัดลมยางแบบเนี้ยเขาเรียก TPMS นะครับอันเนี้ยยี่ห้อเขาคือ Steel Mate นะครับ TPMS คือไอ้นี่เขาจะมีบอกนะครับว่าล้อไหนเป็นล้อไหนนะไม่ต้องห่วงนะตอนที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยพอใส่เข้าไปแล้วแล้วถึงเวลาต้องสลับยางมันมีวิธีทำให้มันขึ้นมาเป็นอันตรงอันเดิมนะครับไอตรงหัวเนี่ย
ใช่ครับ
มันเปลี่ยนแบตได้ไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนทั้งตัวเลยเวลามันหมด
ตัวเนี้ยนะครับแบตเตอรี่ของเขาอ่ะที่ร้านเราจะอยู่ประมาณ5ปีเลยนะไม่ต้องเปลี่ยนแบ
อ่าฮะ
คือถ้าเกิดเป็นจุ๊บหัวเห็ดใช่ไหมคะ
ตเลย
ครับ
เราเคยเจอแล้วมันรั่วที่ซีลก็คือใส่เป็นจุ๊บนี่แหละก็คือเขายางเขารั่วเขาก็เลยสงสัยเอ๊ะทำไมถึงรั่วตลอดเลยก็คือปรากฏว่ารั่วที่ตัวจุ๊บ TPMS ที่เป็นหัวเห็ดนั่นแหละ
เพราะว่า มันจะไปกดสอน
เขาใช้งาน ใช่ใช้งานไปเรื่อยๆซีลยางก็รั่วก็แบบว่าไปด้วยความมันอยู่ข้างนอกด้วยค่ะมันเจอสภาพอากาศเจอหินเจออะไรอย่างเงี้ยความทนทานอะอายุการใช้งานมันน้อยกว่า
อันนี้เดี๋ยวผม เอาไปสต็อกที่ร้านไว้ใครสนใจมาสั่งได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสต็อกที่ร้านไว้ก็มีสต็อกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะใส่รถผมนะผมขับ Fortuner ที่พอดีไปขับพวกรถใหม่ๆเขามีไอ้วัดลมยางไง
ใช่
อยากได้ แล้วจังหวะเราจะเปลี่ยนยางพอดีใช่ไหม
ครับผม
ผมเห็นผมไปดูแล้วอ่ะ500อ่ะผมก็แบบผมไม่เห็นขายตัวหนึ่งก็ 300-400 แล้วอ่ะแล้วชุดหนึ่งอันนี้4ตัว500มันคิดว่าก้องแก๊งอ่ะเอาพูดตรงๆเลย
อ่า
<laughs> ไหนๆเราจะใส่ของใส่รถเราแล้วนะ